สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับนุ่นนะคะที่ช่องรถโฟกัสนะคะ ก็วันนี้นะคะมีรถสวยๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มีรถเข้าใหม่เยอะมาก แล้วก็บ่อยมากนะคะคันนี้ผ่านการทำความสะอาดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกเช่นเคยเลยนะคะ ก็ยืนอยู่กับเจ้า Toyota นะคะ Vigo 4 ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะคะ 4 ประตูนะ ย้ำเพื่อนๆก่อนคันนี้เป็นกระบะ 4 ประตู มาเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างออปชั่นภายนอกภายในเขานะคะ ก็ยังใหม่ๆอยู่นะคะ ตัวรถเนาะ ตัวรถนะคะ สีเป็นสีดำเนาะคันนี้เป็นกระบะ4ประตูนะคะ แล้วก็เป็นรถปี 2010 นะคะ ก็ยังคงมีจมูกอยู่นะคะ เท่ไม่เบานะคะสำหรับไฮลักซ์นะคะ ก็ คงความเท่ด้วยจมูกของเขาอยู่นะคะ นี่กระจังหน้าของเขานะนี่ถูกตกแต่งมานะคะ เป็นนี่น่าจะเป็น โครเมียมนะคะ โครเมียมสีเทานะคะ สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ แต่งมาแล้วมีไฟตัดหมอกอะไรครบนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ให้ด้วยนะคะ กระจก มองต่ำด้านข้างนะคะ อันนี้แต่งมาเพิ่มนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ มากันที่ด้านข้างบ้างค่ะ ด้านข้างของเขานะคะคันนี้เป็นแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 17 นะคะ แม็กอลลอยจากโตโยต้าเลยนะคะ เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ4ล้อเลย คุ้มยางใหญ่นะคะ น่าใช้ แล้วก็ส่วนตัวด้านข้างของเขานะคะ นี่เป็นตัวไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ด้านข้างรถด้วย แล้วก็จะอยู่กับตัวกระจกด้วยนะคะ อันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ สามารถพับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ จะมีเป็นบันไดนะคะ หรือว่ากันชนข้างนะคะ คันนี้ก็อย่างที่นุ่นบอกไปว่าตัวรถค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะมีบันไดให้นะคะ มากันที่ประตูมือจับนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ก็จะบางรุ่นก็อาจจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แต่ส่วนมากก็จะเป็นโครเมียมเพราะว่าการรอยเล็บเราเนาะบางทีแบบเล็บไปข่วนอะไรเงี้ย แล้วก็กระจกนะคะ ติดฟิล์มมาแล้วนะคะ เป็นฟิล์มสีดำส่วนตัวนี้เป็นตัวกันสาดนะคะ จากโตโยต้าเลย ติดมาแล้วรอบคันนะคะ มากันเลยที่ด้านท้ายของเขาเป็นฝาถังน้ำมันนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ตัว ไฟท้ายนะคะ ก็จะถูก ตกแต่งนะคะ ครอบมีที่ครอบไฟมานะคะ ที่ครอบไฟตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ เพื่อให้ดูตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำมากขึ้นนะคะ มองเห็นชัดเจนนะ อันนี้เป็นไฟดวงที่3นะคะ เวลาเบรกเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นไฟตรงนี้ด้วย กระบะค่อนข้างที่จะใช้งานน้อยนะคะคันนี้ใหม่อยู่เลยนะคะ ท้ายกระบะคือเงามาก ใหม่มากนะคะ ใครที่ได้ไปคันนี้คุ้มนะ เป็นรถที่แบบสวยอะแล้วก็ตัว วีโก้ของเขานะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวใหม่ๆก็ทรงก็จะเปลี่ยนนิดนึง แต่ว่ามีจมูกสวยกว่านู่นนะ <laughs> เพราะรถนุ่นก็มีจมูก <laughs> เกี่ยวไหม <laughs> ไม่เกี่ยวอ่ะมากันที่ตัวด้านในนะคะ ด้านในของเขานะคะ ก็กว้างขวางเนาะ แล้วก็มีชั้นวางแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ครบเลยนะคะ นั่งสบายนะ บอกเลยว่า กว้าง กว้างมาก นั่งข้างหลังเดินทางไกลๆนี่คือหลับเลย เพลิดเพลินมาก มากันที่ตัวด้านหน้าบ้าง ต้องออกแรงนิดนึงนะกระบะ ตัวด้านหน้าคนขับนะคะ นี่เลย คลีนแล้วนะคะ ใหม่เอี่ยมมากนะคะ ตัวเบาะนะคะ ผ่านการคลีนทำความสะอาดแล้วก็เข้าเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากนะ ก็กระบะเนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวข้างในมีอะไรบ้าง เครื่องเสียงเป็นยังไงบ้างคันนี้ เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นกุญแจของเขานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นแบบกุญแจรีโมทเนาะ นี่นะ มาดูกันว่าเครื่องเสียงเป็นยังไง นี่อย่างที่นุ่มบอกไปว่าตัวบันไดอ่ะ <laughs> ก็มีให้สำหรับแบบปีน นะคะ นี่เนาะ เสียบไป คันนี้เป็นเกียร์ ธรรมดา <laughs> ชินกับการรีวิวเกียร์ออโต้จะพูดออโต้ทุกคันเลย <laughs> เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ ขับง่าย ก็ นี่นะคะ 2,500 ซีซีนะคันนี้ บอกเลยไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง <laughs> ใครที่ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวัง มา เดี๋ยวให้พี่ตากล้องมาดูด้านในกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ มากันที่พวงมาลัยเลย พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ควบคุมนะคะ ตัวแผงควบคุมกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ นี่ ไฟฟ้านะคะ ตัวแอร์ก็หมุนปรับระดับได้หมดเลย ซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างนะคะ มากันที่ตัวเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงคันนี้นะคะ ก็วิทยุ FM AM ได้นะคะ ก็อันนี้เป็นแอร์นะคะ หมุนปรับระดับเอา นี่เกียร์ เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ ก็ขับมันอยู่นะ ใครที่ชอบนะคะ ส่วนนั้นตัวนั้นที่เปิดอยู่นะคะ ก็คือเป็นที่ชั้นวางของนะคะ ใส่ของใส่เอกสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ ตัวนี้ก็ใส่ได้ นี่นะคะ ประกันภาษีพรบนะคะ ใส่ครบไปเลยนะคะ เปิดกันให้เห็นอย่างนี้เลยว่ามันสามารถใส่ของได้เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ ในส่วนของเฮดรูมด้านบนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่บังแดดเนาะ สองข้างเลยมาให้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้นใส่แว่นนะคะ ใส่แว่นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น ตัวไฟในรถนะคะ อยากส่องสว่างยามค่ำคืน หน้าหลังนะคะ มีครบเลยทั้งบนทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เป็นไงคะ พอจะ อยากเป็นเจ้าของหรือยังคันนี้ บอกเลยว่ารถที่บริษัทรถโฟกัสนะคะ จอง0 บาททุกคันนะคะ แล้วก็ ประวัติดี ฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะคะ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะซื้อสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มาดูรถตัวจริง มาลองรถตัวจริงได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจหรือชอบเนี่ยก็ ซื้อสดรับรถรับกุญแจกลับบ้านกันไปได้เลย แต่ถ้าใครนะคะที่บอกว่าโอ้โหซื้อสดไม่ไหวขอเป็นจัดไฟแนนซ์แทนได้ไหมมีนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีธนาคารนะคะชั้นนำระดับประเทศรองรับครบทุกแบรนด์เลย เป็นไงล่ะคะ บอกได้คำเดียวว่าซื้อรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนราคาค่าตัวของเจ้า Toyota Vigo 2.5e คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2010 นะคะ ราคาอยู่ที่
339,000 บาท
เป็นไงล่ะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ บอกเลยว่า ใครที่อยากเป็นเจ้าของน้องนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลย เรามีทีมที่ปรึกษาการขายมืออาชีพนะคะ คอยให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาปัญหาเครดิตอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฟรีนะคะยินดีให้คำแนะนำเนาะใครนะคะที่ชอบนะคะคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะให้รีวิวรถแบบไหน รีวิวส่วนไหนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ นุ่นจะทำตามที่ทุกคนที่คนดูอยากดูเลยก็ว่าได้นะคะ เอาใจคนดูสุดๆอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียว เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำอนุมัติไวภายใน 3 ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด